คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้ สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุภูสุคนมื้อนี้มายังมื้อนี้แดดล่มล่มตกพี่น้องนะครับ เห็นนางล้างผมบ่ครับ พามาเบิ่งควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยครับมื้อนี้พามาเบิ่งควายแม่นางนะครับ แม่นาง แม่สาวนะครับท้องแรก มาเบิ่งอีกตัวหนึงครับงามๆอีกตัวหนึงมื้อนี้พามาเบิ่งควายงามๆอีกตัวหนึงราคากับพอฟังครับพี่น้อง ผสมผ่านรอบสองรอบเรียบร้อยแล้วครับ ได้ประมาณ2 ถึง 3 เดือนนะครับประมาณนี้ครับท้องประมาณ3 เดือนนี่แหละพี่น้องอันจำบ่ผิดเนาะประมาณ3 เดือนนี่พี่น้องงามๆอัตลักษณ์ชัดเจน มีความหนาอ่างลึก ความยาว ความใหญ่มาเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นจังไดมาจังไดเป็นลูกเต้าเหล่ากอมาจังไดผสมตัวใดไว้ผู้ใดสนใจอยากได้แม่สาวท้องแรก ที่ผสมแล้วไปไว้ เพื่อจะพัฒนาสายพันธุ์กะจังมาเบิ่งกันโอเคครับไปเบิ่งกัน พี่น้องมาฮอดแล้วพุ่นน่ะป๊าดพี่น้อง โอ้อึ้งตึงอยู่พี่น้อง ครับพี่น้อง อ๋อหนาเบิ่งเอิกบักพร้าวพี่น้อง เบิ่งขาแข็งพี่น้องบักใหญ่เลยพี่น้อง ครับความยาวของเพิ่นมันอวยขางให้เบิ่งเลยพี่น้องครับ เขาก็งามครับ เขาขั้นซ้อนพี่น้อง ควายตัวนี้มีชื่อนะครับชื่อว่าน้อง ลำดวนนะครับน้องลำดวนนะครับน้องลำดวนนะครับ น้องลำดวนตอนนี้อายุประมาณ2 ปีนะครับ2 ปีนะครับพี่น้อง2 ปีนะครับ2 ปี2 ปีอายุเพิ่น2 ปีครับ เป็นควายสายกลมนะครับ พี่น้องสายกลมจากกรมปศุสัตว์เนาะผสมมาอย่างดีแล้ว มาเบิ่งหน้าตามันครับตาแต้มนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับเพิ่นอาจสิ ห้นๆนะครับเพิ่นไม่เคยเห็นผมพี่น้องนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ อ่องข้อสองเส้นเลยพี่น้องเออบอกเผาง่ายนะครับ เบิ่งกำไลขาสี่ขาเลยพี่น้องนะครับ เล็บกอดในมนงามนะครับ กอด หัวโหนกหมอท้องพี่น้องครับหัวโหนกหมอท้องมือหัวเพิ่นครับนะครับ หัวโหนกหมอท้องสวยๆปากคาบแก้วสวยๆเลยครับเบิ่งด้านข้างเพิ่นพี่น้องมันเนี่ย ด้านข้างเพิ่นกับขวัญนะครับขวัญหามเงินหามท้องขวัญตกสวงพี่น้องนะครับ ขวัญตกสวงนะครับ ขวัญหน้าขวัญหลังขวัญตกสวงพอดีพี่น้องนะครับเบิ่งขาแข็งครับขาแข็งง่ายดีครับ ขาแข็งนี่ดีหางามครับหางาม อาจสิบ่ลามคักบ่ยาวคักแต่ว่ากะถือว่าผ่านครับผ่านครับนะครับ นำเบิ้งเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเบื้องด้านหลังพี่น้อง ด้านหลังเพิ่นอาจจะตื่นผมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจับเข้าไปเบิ้งเช่นนั้นพี่น้องครับเฉียงๆนะครับ ค่อยบ่เคยเห็นแต่ว่ามันตื่นผมซื้อครับพี่น้องครับนะครับไอ้ละ นะครับพี่น้องครับ เบิ่งขาแข้งครับขาแข้งเล็บมนงามดีไงครับพี่น้องนะครับ เบิ่งหน้าเอิกครับเอิกบกข้าวเบิ่งตาแต้มนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ หน้าหัวโหนกหมอท้องเบิ่งเขาครับเขา ขั้นซ่อนเปิดกว้างนะครับเบิ่งแผ่นหลังเพิ่นพี่น้องเบิ่งแผ่นหลังเพิ่นนะครับแผ่นบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนะครับ นะครับ นมสวยครับนมสวยนมสีเต้ายางดีครับพี่น้องเบิ่งอ่องข้อครับเบิ่งข้อเป็นลันเป็นลันอยู่พี่น้องนะครับนะครับสำหรับกล้วยแม่ ลำดวนแม่นี่ครับ น้องลำดวนนะซื้อเพิ่น สถานะตอนนี้คือผสมไว้แล้วครับผสมพอมีโชคไว้พี่น้องพอมีโชคไว้มีใบมีหลอดนะครับมีใบมีหลอด มีใบมีหลอด ย่างดีพี่เราพี่น้อง มีใบมีหลอดย่างดี น่าจะ ท้องประมาณ3 เดือนแล้วพี่น้อง3 เดือน เดี๋ยวผู้ใดสนใจกะ ตรวจท้องให้ได้ครับตรวจท้องให้ได้เนาะสามารถตรวจท้องให้ได้ว่า ยืนยันประกันท้อง100%บ่สามารถตรวจท้องให้ได้พี่น้องผู้ใดต้องการเอาไปต่อยอด หรือเอาไปเลี้ยงนะครับเพื่อจะได้สายพัฒนางามๆเลยพี่น้องนะครับ กล้วยออกสีผิวดำนะครับผิวของเพิ่นดำดีครับ ขนออกสีดอกเหล้าครับพี่น้องนะครับเป็นกล้วยสาวอ้อเลยพี่น้องนะครับลำตัวยาวดีข้อใหญ่ตัวประคอข้อประเข็งครับ ซื้อหนึ่งอาจจะซื้อหนึ่งได้สองพี่น้องซื้อหนึ่งได้สองในท้องเลยพี่น้อง สวยๆนะครับเบิ้งดากคนครับนะครับ ดากคนครับหางคนครับกกหางใหญ่ครับ มื้อนี้ก็จะเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องจับต้องเลยนะครับสำหรับกล้วยแม่นี่ราคาบ่สูงครับนี่ผู้ใดอยากได้ไปไว้คอกไปพัฒนาลองโทรมาสอบถามมึงครับ จะเปิดราคา76คะแนนพี่น้อง76คะแนนนะครับสำหรับกล้วยแม่ลำดวนตัวนี้ความสูงอยู่ที่133ไปหา134นะพี่น้อง133ไปหา134นะครับ สวยๆนะครับตัวใหญ่ๆอ่างใหญ่ๆตัวยาวๆตัวปลาคอข้อปลาเข็งนะครับ ผู้ใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับ ราคาต่อรองได้ครับต่อรองได้บ่แม่นว่าบาทใดบาทนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ห้องไว้76ครับ76ผู้ใดอยากได้อีหลีก็ลองมาต่อรองเบิ่ง โอเคครับผมมื้อนี้ก็ช่องตระกูลกอพอเพียงกับพามาเบิ่งควายงามๆราคาดีๆของช่องตระกูลกอพอเพียงอีกตัวหนึงครับ ผู้ใดสนใจอยากได้ไปไว้คอกไว้เล้าไว้พัฒนาก็จังว่ากันมื้อนี้ ขออนุญาตลาไปก่อน เบอร์โทรเดี๋ยวขออนุญาตถิ่มเบอร์โทรไว้ลืมตัวละ0857457439ครับ อีกครั้งนะครับ0857457439โทรมาสอบถามได้24ชั่วโมงครับสำหรับควายแม่นี่โอเคครับผม ขอลาไปก่อนผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้แน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดช่อง ต่อๆไปในอนาคต มื้อนี้ขอลาไปก่อน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับผม